สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
จู่โจมสายฟ้าแลบหนุมานกองปราบส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจยะลาภาค1กว่า 130 นาย เปิดปฏิบัติการลุยค้น 7 จุดปทุมธานียะลา กวาดล้างเครือข่ายนรกแจ๊คสามหมอ บุกจับหัวหน้าแก๊งพร้อมสมุน เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดยะลา เปิดปฏิบัติการกวาดล้างขบวนการค้ายานรกแจ๊คสามหมอ กระจายกำลังตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย 7 จุด แบ่งเป็นปทุมธานี 6 จุด ยะลา 1 จุด เพื่อตรวจจับผู้ต้องหาในขบวนการดังกล่าวจำนวน 9 เป้าหมาย โดยเป้าหมายสำคัญจุดแรกเป็นอู่แต่งรถซิ่งโชคเจริญทรัพย์ในตำบลบึงคำพร้อยจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นอู่ซ่อมรถของนายเจริญหรือแจ๊คสามหมอ อายุ 32 ปีหัวหน้าแก๊ง รวมถึงเป็นแหล่งกบดานซ่อนตัวของบรรดาลูกสมุนที่แฝงตัวเป็นช่างซ่อมรถ เจ้าหน้าที่จึงวางกำลังปิดล้อมทางเข้าออกทุกช่องทาง ป้องกันการหลบหนีก่อนตัดสินใจนำกำลังพร้อมยุทโธปกรณ์ครบมือ บุกจู่โจมเข้าจับกุมขณะที่กลุ่มผู้ต้องหากำลังนอนหลับพักผ่อนหลังจากตั้งวงดื่มฉลองวันลอยกระทงเมื่อคืนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามขณะเจ้าหน้าที่เข้าจู่โจมระหว่างนั้นสุนัขที่นายเจริญเลี้ยงไว้หน้าอู่เกิดเห่าส่งเสียงดังทำให้นายเจริญรู้ตัวพยายามวิ่งหลบหนีเข้าป่าหญ้าด้านหลังแต่ก็ไม่เป็นผลถูกเจ้าหน้าที่ไล่ตะครุบตัวได้ห่างจากอู่ไม่ไกลเนื่องจากมีการวางกำลังตามจุดต่างๆไว้อย่างหนาแน่นทุกช่องทางซึ่งจากการเข้าตรวจค้นเป้าหมายจุดนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวนายเจริญพร้อมพวกรวม 4 คนสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ตำรวจกองปราบได้จับกุมผู้ต้องหารายหนึ่งในข้อหาครอบครองอาวุธปืนสงครามในพื้นที่จังหวัดยะลาก่อนพบว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายยาเสพติดจึงประสานข้อมูลร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดยะลาขยายผลวางแผนล่อซื้อจับกุมผู้ต้องหากลุ่มแรกพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 200,000 เม็ดในพื้นที่จังหวัดยะลาจากนั้นจึงขยายผลต่อเนื่องจนทราบว่าล็อตดังกล่าวถูกสั่งซื้อต่อมาจากกลุ่มของนายเจริญหรือแจ๊คสามหมอหัวหน้าเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางที่มักลักลอบลำเลียงยาส่งไปให้กลุ่มเครือข่ายนำไปกระจายต่อในพื้นที่ภาคใต้บ่อยครั้งโดยผ่านการขนส่งพัสดุเอกชนเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจสอบ จากการปฏิบัติการครั้งนี้เบื้องต้นสามารถจับกุมตัวนายเจริญพร้อมกับพวกซึ่งเป็นกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดยะลาข้อหาจำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่งได้จำนวน 9 คนจาก 9 เป้าหมายซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างตามตรวจยึดทรัพย์ที่ต้องสงสัยว่าได้มาจากเงินยาเสพติด
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ